สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของช่อง Sunisaสะไภ้ฝรั่งเศสบ้านชนบทนะคะ วันนี้อากาศเย็นลงค่ะเหมือนกัน ห้า องศาเพื่อนๆข้างนอก ห้า องศา เย็นจ้อยๆ คือเกา วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนู เอ่อ คลายหนาวกันค่ะ มันต้มขิงค่ะเพื่อนๆ มันต้มขิงนุชก็ได้มันมันเทศมา บ้านเพื่อนๆเรียกมันอะไร บ้านนุชเรียกมันเทศภาษาโคราชมันเทศเนาะ เออ <laughs> มันชนิดนี้ด้านในจะเป็นสีเหมือนสีแครอทค่ะเพื่อนๆ ทำมันต้มขิงกัน แล้วขิงก็ได้มาจากซูเปอร์ค่ะเพื่อนๆ ชิ้นนี้ประมาณหนึ่งยูโรค่ะเพื่อนๆ ประมาณหนึ่งยูโร หนึ่งยูโรสี่สิบเอ็ด something ไป เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เมนูคลายหนาวเนาะ หนาวมาก หนาวๆอย่างนี้ต้องทานอะไรอุ่นๆร้อนๆ อืม ไป ไปด้วยกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีมันขิงสดน้ำตาลเกลือค่ะเพื่อนๆ ส่วนน้ำเปล่าเพื่อนๆก็เลือกเติมตามใจชอบได้เลยค่ะ หลังจากนี้ก็คือเราจะนำมันมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นพอดีคำกับเพื่อนๆ ชิ้นมันที่หั่นคือแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ จะหั่นพอดีคำให้แบบสุกง่ายสุกเร็วก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พอหั่นเสร็จเราก็จะแช่น้ำน้ำเปล่าค่ะในแล้วก็ใส่เกลือไปเพื่อที่จะเป็นเคล็ดลับที่จะไม่ให้มันเขาออกสีดำค่ะเพื่อนๆ หั่นมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะสักประมาณห้านาทีค่ะเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็ไปหั่นขิงค่ะเพื่อนๆ ขิงคือ หั่นเป็นชิ้นแว่นๆได้เลยค่ะเพื่อนๆ หรือว่าหั่นตามใจที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ ส่วนนุชเองก็จะหั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็ไม่เอาเปลือกออกค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาเปลือกออกก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เลยค่ะ ได้หมดไม่มีสูตรตายตัวค่ะเพื่อนๆ
สำหรับขิงแล้วแต่เพื่อนๆนะคะจะล้าง จะเอาเปลือกออกหรือไม่เอาเปลือกออกก็ได้นะคะเพื่อนๆเริ่มไม่ค่อยดีละ ขิงในซุปเปอร์เนาะซื้อมาแล้วก็ลองอีกว่าจะเจอแบบไหน ส่วนเปลือกเหรอ แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาออกไม่เอาออก แต่นุชคือไม่เอาออกนะคะเปลือก สามารถทานได้นะคะ แล้วก็หั่น
หลังจากที่หั่นขิงหั่น มันแช่มันในน้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยเราก็หันไปเตรียมที่หม้อต้มค่ะ หม้อต้มก็จะมีเป็นหม้อแล้วก็น้ำแล้วก็จะมีน้ำตาลด้วยนะคะเพื่อนๆมีเกลือนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆส่วนน้ำนุชก็ใส่ประมาณสามถ้วยค่ะเพื่อนๆนุชกะประมาณดูแล้วว่า เราจะเน้นเป็นซดน้ำร้อนๆแล้วขิงคือเราก็จะใส่ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะไม่มากเพราะว่าขิงเขาจะมีความเข้มข้นมากถ้าเราต้ม ต้มแล้วแล้วก็มันเราก็จะต้มให้พอสุกแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะต้มมันแล้วก็ขิงประมาณยี่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆแล้วก็เราก็จะกลับมาเช็ค มาดูกันว่ามันสุกหรือเปล่าแล้วก็จะมาช้อนฟองออกด้วยฟองน้ำต้มหลังจากเดือดแล้ว หลังจากเดือดแล้วเราค่อยมาใส่น้ำตาลกันค่ะเพื่อนๆ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ช้อนฟองออกค่ะเพื่อนๆจะเห็นเป็นในภาพในวิดีโอเป็น ฟอง ออกมาเราก็ช้อนออกมาค่ะเพื่อนๆพอหลังจากช้อนฟองออกหมดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลนี่คือเติมความหวานตามใจเพื่อนๆได้เลยค่ะไม่มีสูตรตายตัวเราก็ชิมรสชาติหวานมากหวานน้อย ตามใจเพื่อนๆได้เลยค่ะ ตอนนี้คือกลิ่น ขิงหอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะเพื่อนๆรู้สึกว่าหอมละมุนขึ้นมาแล้วค่ะรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะเวลาอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้พอได้ซดร้อนๆรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะเพื่อนๆเมนูนี้นุชจะทำที่ไทยค่ะเพื่อนๆ แต่ก่อนตอนเด็กๆแม่จะทำให้นุชทานนุชก็มานึกถึงตอนที่เออหน้าหนาว ในเมืองไทยเราเนาะ พอมาอยู่ในฝรั่งเศสหน้าหนาวในฝรั่งเศสก็จะหนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆนุชก็มานึกถึงเมนูนี้พอทำเสร็จหลังจากนี้นุชก็จะแบ่งไปให้แม่แล้วก็พี่สาวเพราะว่า ฝั่งครอบครัวที่ฝรั่งเศสก็เป็นครอบครัวเล็กๆค่ะก็มีกัน แค่แม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็พี่ยันนะคะเพื่อนๆ แบ่งกันทานเนาะเพราะอยู่ในเมืองหนาวเนาะ สดร้อนๆแบบนี้จะทำให้ร่างกายเราอุ่น
มันสุกแล้ว
นุชจะเช็คความสุกของมันก่อน ถ้ามันรู้สึกว่าเออนิ่มๆนุชก็จะ ตักเสิร์ฟทานได้เลยค่ะเพื่อนๆแต่แล้วแต่เพื่อนๆกับบางคนก็ชอบนิ่มมากนิ่มน้อยบางคนก็ชอบความกรุบๆแต่นุชก็คือประมาณนี้ก็พอใช้ได้แล้วค่ะพอนุชลองชิมรสชาติดูแล้วใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะ หอมมากเพื่อนๆหอม รสชาติหวานกำลังดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็มันก็สุกแล้ว อืม ใช้ได้ ทานแบบนี้ค่ะอุ่นๆทุกคน ช่วยได้เยอะเลยค่ะ บางทีอากาศมันเย็นเนาะข้างนอกเนาะฉ่ำมากทุกวันเนี้ย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่รับชมและติดตามถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้นุชในเมืองหนาวต่อไปนะคะนุชเชื่อว่าเมนูนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ